เขยใหม่หมู่13
แสดง
อีกสักครู่เราจะเห็นทะยานไฟ
ว่างัวพอพันธุ์ดีได้เนี่ยงัวเน่า
ครับ มาช่วงวันฉินกับมือบุญ
ขึ้นลึกๆแสดงว่าเน่า
ขึ้นงึกงึก
ขึ้นงึกงึก
<laughs> ย่านจะมันขึ้นเพราะน้อยๆหลังเป็นกระสัง
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว
ครับ ชายคนจุด2คนนะครับ
จุดแล้วเอาแลนบาทเดียว ดากวาง
วิ่งเข้าบังเกอร์แล้วครับ เอาทีมแนวไฟนะทีมแนวไฟนะเข้าบังเกอร์
เนี่ยดากโง่เด้
เอา แตกอย่างสวยงาม จะพยายามหารางวัลให้
เนี่ย นี่แหละครับ พี่น้อง
มือเกียร์ เนี่ยก็ดูเมืองเหลา
อย่างพระท่านเบิร์ดได้แต่กราบกราบอยู่
ก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับบั้งไฟตะไลนั้นมันจะแตกหลายครั้ง หลังจากที่22ตัวแล้วครับท่าน ราคาคุยว่าปีที่แล้ว109วินาทีปีนี้ขอ900ครับขึ้นอย่างสวยงามครับท่าน
ขึ้นอย่างช้าๆเอียงซ้ายนิดหนึ่ง
ครับขึ้นอย่างโลก
เอียงซ้ายนิดหนึ่งแล้วก็ตรงแล้วครับตอนนี้ขึ้นตรงแล้ว ด้วยเสียงที่กังวานไกล
ครับ ครับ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  โอ้ หลายแนวเลยเนาะมาแล้วมาแจงมา ของซุปเปอร์โฟโต้บั้งไฟหายเหลือแต่ล่มมันบอกผู้ใดรักบั้งไฟเอามาไว้เด้อ
ครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชม ที่ไปรอเก็บบั้งไฟและเก็บร่ม ทางคณะบั้งไฟนั้นมีผู้ติดตามเก็บบั้งไฟและเก็บร่มนะครับอย่าเอาของคณะบั้งไฟไป ถ้าอยากได้ต้องมาขอก่อน
ครับ
ท่านอยากได้